นี่คุง ครับ ฉันจะแนะนำเพื่อนสมัยเด็กของฉันให้รู้จักนะชื่อโอยามะไคเดะเป็นพยาบาลน่ะ เป็นอะไรอ่ะ
นี่มันผู้ชายในฝันชัดๆตั้งแต่ตาจมูกปากมันช่างโดนใจทุกดอกเลยแย่แล้วเห็นแล้วอยากจะกระโดดเข้าไปกอดใช่ไหมแต่ถ้าทำแบบนั้นกับคนที่ไม่รู้จักก็ต้องคิดว่าเราเป็นผู้หญิงบ้าแน่ๆลืมไปเลยจะเอาหน้าสดหลังเราเวนเดี๋ยวให้เห็นได้ยังไงอะต้องแต่งหน้าต้องขอเวลาบอกให้เป๊ะก่อนปกติขั้นตอนนี้จะต้องทำในที่ที่ลับตาไม่ให้เขาเห็น แต่ว่าฉันอยากจะมองหน้าเขาอยากจะจ้องหน้าเขาแล้วจะเสียเวลาไปแต่งหน้าที่อื่นได้ยังไงกัน
ไคเดะเป็นอะไรเหรอฮะ
เอาฉันใช้ความเร็วแสงแต่งหน้าเสร็จแล้วมองหน้าฉันสิ ชวิ ลาลา ไม่คิดไม่ฝันเลยว่ารักแรกพบจะมีจริงๆฉันควรจะบอกเธอไปเลยไหมว่าชอบไม่ได้นะ เราเจอกันยังไม่ถึง5 นาทีเลยนะถ้าบอกว่าชอบออกไปเขาต้องคิดว่าฉันเป็นผู้หญิงใจง่าย ที่ชอบบอกรักคนอื่นไปทั่วแน่ๆเลย ทำยังไงดีเนี่ย
ไคเดะเธอใจเย็นๆระวังถุงกาวลงก่อนนะเธอตื่นเต้นจนเผลอพูดเรื่องที่คิดออกมาหมดแล้วอะ
จริงสิ ถ้าลองใจเย็นๆแล้วคิดอีกทีหน้าตาจมูกปากแบบนี้ต้องมีแฟนแล้วแน่นอนฟันธง ใช่ต้องมีแน่ๆ
ผมยังไม่มีแฟนครับ
เอ๊ะ ทำไมถึงอ่านใจฉันออกล่ะ
เขาแค่ได้ยินน่ะ
ไม่ใช่แค่สไตร์แล้ว นี่มันเอสเปอร์
นี่ไคเดะเธอวางถุงกาวลงก่อนนะตอนนี้เธอพูดเรื่องที่คิดออกมาหมดเลยนะ